จำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับช่วงนี้จำอวดหน้าม่านครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สามน้าเราก็รอพร้อมอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เห็นบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาษาวิบัติ
ฟังเขาดูครับจำอวดหน้าม่าน
เออ เออเงย เงย สวัสดีครับ พี่น้องไม่รู้จะร้องอะไร เอชา เอชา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 หน่อยแม่
ขอให้ท่านมีความสุขมาก
สวัสดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
ไปกันแล้ว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาจะไปไหน
เอาก็จบแล้วลงเอชาแล้วนี่
ลงทำไม เพิ่งขึ้นขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยเหรอ
โอ้มดแดงชุม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นมะม่วง
โอ้
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่หน้ามะม่วงไม่เกี่ยวกับมดแดง
อ่ากันขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เออเออเงยเงยวันนี้มาร้องเพลงฉ่อยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นทำนองพื้นบ้านไทยอ่ะ
ขึ้นใหม่ดิ เอ้ยส่งเสริมเพิ่มทักษะอนุรักษ์ลักษณะก็ภาษาไทย
เออ เนี่ย
ภาษาไทยและกำลังวิบัติเห็นกันชัดๆในโลกออนไลน์
ใช่ใช่เขาเขียนกันไม่เหมือนเคยน่าเบื่อจุงเบยไม่สบายใจ
เอ้ยเราไม่สบายใจ
เอ ยเอ
เนี่ยบองตรงคิดดูดิ
เออ
อะอุกิงุงิชิมิใช่ไหมอะ
เออ เออเออเอ
ไหม อ่านมากๆก็ชักจะแย่ไหลแว่น้ำคานใจ
ไหนมีอะไรแวะน้ำคานด้วยเออ้
โอ ยเห็นแล้วยากจริงไรจริงวิ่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 งแทบจะทนไม่ไหว
หัวเราะคลิคลิ
คิคิ
ไรอะ
เออ
งะไม่รู้ว่าเขียนยังไง
เออ
เออ
ไม่รู้ว่าเขียนยังไงบางบางทีหัวร่อร่าก็เขียนเลขห้าห้าส่งมาให้อีกส่งเลขห้ามาให้เรานึกว่าใบหวยก็ซื้อเพื่อหวังรวยแต่ไม่ถูกหวยสักกระใบ
กันเขียนกันฝุดฝุดไม่ใช่ภาษามนุษย์ฝุดจะบรรยาย
มีคำใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆไอ้พวกเราก็เหนื่อยที่จะตามเข้าใจ
โอ้เยอะมาก
เออ
อ่านแล้วมันไม่ฟินอ่ะตัวหนังสือมันไม่ชินท่านว่าฟินไหม
ไม่ฟินมาฟินไหม
ฟินไหมฟินไหม
ใครไม่ฟินหรือไม่ได้ feel แต่ฉันชิวชิวยังไงก็ได้
แต่ฉันอยากให้พวกแกหยุดไอ้ที่พวกแกพูดมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าจะบอกรักแฟนแล้วรักเพื่อนรักพวกก็บอกว่ารักมวกมวก รักมวกมวก อะหรืออะพวก ก็สงสัย
เออไอ้พวกแล้วก็สงสัยบอกว่ารักมวกน่าจะเขียนรักมากน่ารำคาญมาวากว่าไหม
โอ้โหมีมาวากเลย
มีมาวากด้วยเอ้้ย
เอ ยว่าไหมแล้วก็ว่าไหม
ไหม
วันนี้ก็เขียนว่าวันนี้เห็นไหมนี่ เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
เฮ้ย จะเขียนว่าเป็นเขาก็เขียนว่าเป่งอ่านดูเอาเองไม่รู้ว่าเป่งอะไร
แต่พูดเป็นคนจีนเลย
ภาษาไทยต้องเข้าใจให้ถูกเขียนให้ถูกอ่านให้ถูกนะครับภาษาไทย
ถ้าเขียนพลาดอ่านพลาดไปนิดแล้วมันจะพาให้ผิดเอาว่าความหมาย
โบราณโบราณที่ผมอ่านเจอก็ใช่จะถูกเสมอ ไป
เขียนผิดอ่านผิดกันมาตลอดก็ไม่รู้ว่าหลอดมาได้ยังไง
อันนี้ก็เขียนว่าตากลม
ตากลม
ตากลม
ตากลมที่ไหนอันนี้เขาเขียนว่าตากลม
ตากลม
ตากลม
อ่ะตามใจ
โอ้ แกจะตากลมก็ตากลมใครจะตากลมแล้วก็ตากไปโอ้ยอ่านได้ทั้งนั้นแหละ
โอ้
เออ
มันมีหลายคำที่หลายคนอ่านแล้วชะงนไม่รู้ว่าอ่านกันยังไง
มีมี
อ่า งั้นเรามาอ่านกันดีกว่าดูสิอ่านว่ายังไง
เอออันนี้อ่านว่าเปล่า
โอ้ยเประ
อ่ะตามใจ อันนี้ก็อ่านว่าพรหม
แต่ฉันว่าพรหม
เชิญครับผมตามใจ
ตามใจว่าตามใจ
อันนี้อ่านว่าเหงา
แต่ฉันว่าเหงา
อ่านว่าเหงา
เฮ้ยเหงา
อ่ะอ่ะตามใจ
ตามใจว่า
ไม่เอาชนะ
ตามใจ
ตามใจ
อันนี้ขอบอก
เฮ้ยขอบอก
ขอบอก
ขอบอก
จะตลกไปถึงไหนเนี่ยฮะภาษาไทยฉันเก่งกว่าแกเก่งตั้งแต่กอไก่ขอไข่
โอ้
โอ้จำได้แม่นท่องได้มั่นมีพื้นฐานเรื่องภาษาไทย
เอาลองเนี่ย
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เข้านาพละคังใจกล้างองูเข้ามาลองพอฟันฝักไก่แล้วบอกใบไม้เดินย่องหอหีบไม่มองถอฐานตาโต
โอ้โหแกช่างจำได้ โอ้โหแกช่างจำได้ขนาดแกจำได้บอใบไม้ยังเดินย่อง
โอ้
<laughs> ขอร้องแกอย่าจำได้
ขอร้องอย่าจำได้ถ้าถอฐานตาโตหอนกฮูกของตาบอดถ้าถอฐานตาโตหอนกฮูกของตาบอดนี่มันจะรอดไหมภาษาไทย
เอชาเอชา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 
หน่อยแม่ เราเป็นคนไทยมีเป็นชาติที่มีภาษาของเราเอง
ครับ
ใช้เองเราก็ต้องเขียนให้ถูกเป็นเจ้าของภาษานี่ต้องใช้ให้ให้ถูก
ฮะ เขียนให้ถูกอ่านให้ถูกอ่่า
ใช นะบางครั้งที่เราพูดเนี่ยบางครั้งเราก็พลาดเหมือนกัน
ใช่
พลาดเราก็จะได้รู้ว่าผิดแล้วก็แก้ได้
ถูกต้อง ครับผม
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับวันเสาร์หน้านะ
ฮ่า เจอกันใหม่
เจอกันใหม่เวลาเดียวกันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ